เฮ้ยเดินชนเราไหมอ่ะ
คุยเลยอะ
ทำงานของเราอยู่อ่ะ มีหน้าที่อะไรอ่ะ
เอ้าแล้วคุยอะ
เดินชนเพื่ออะไรอ่ะ
แล้วไง
ทำทำไมเอาไง
แล้วไง เฮ้ยแล้วเป็นอะไร
ยาวไง มาดิมึงมามึงมา
กูบอกอยู่
เออ
พวกนาย
มาดิ
พวกนายอย่าต่อยกันเลย การต่อยกันมันไม่ดีนะ
แล้ว
แล้วทำไมเราจะ
เออเนี่ยทำไม
ยุ่งอะไร
ความโกรธมันเป็นกิเลสเออพ่อมึงอะความโกรธมันเป็นกิเลส เพราะว่าการที่พวกเรามีกิเลสทำให้นำไปสู่บาป เพราะฉะนั้นการมีขำพำมนุมือวิมุตติทำให้เราหลุดพ้นจากกิเลสและเราจะไม่บาปนั่นเอง
Subject is จะพูด
ไงวันเนี้ยฮะ
โอ้
พร้อมเสียตังค์ยัง
รอบที่แล้วมึงเอากูไปห้าหมื่นรอบนี้กูขอคืนให้หมดเลย
อ่ะมึงมาปล่อยวิชุใครใครชนะมึงมึงได้
มาสามสองหนึ่งเฮ้ย
อ่าใส่กูได้กูได้หนึ่งมึงมาเหลืออีกสามรอบ
ไป
เรียบร้อย ผมควรโดนแล้วมึงอะอะไรไม่ยอมเหรอ
อีกรอบนึง
มึงมีตังค์มาสู้กับกูเหรอ
เออ รอบนี้กูขอหมดตัวเลย
มึงมาเลย
Two hours later.
บายเจอกันไม่คืนตังค์มึงด้วย อะไร
หมดตัว
คุณภูมิใจครับ คุณรู้ไหมครับว่าเมื่อกี้คุณน่ะทำผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ คุณนะครับใช้ความโลภมากในการเล่นการพนัน ซึ่งมันเป็นอะไรที่ไม่ดีใช่ไหมครับ คุณภูมิใจครับ แล้วคุณยังอาฆาตแค้นในการที่คุณลงพนันเห็นไหมครับ เอาทำไมครับมันเจ็บมันมาติดกับตะทางขวิมุตติครับท่านผู้ชม ตะทางขวิมุตติทำไม่ผิดครับ เลขนี้ 299 บาท กดฟรีครับกด
กดเลยกดแต่ทางค้าวิมุตติ
ใช่ครับคุณภูมิใจ คุณก็ขัดกับข้อนั้นนะครับ ซึ่งการที่คุณโลภมากลาภหายอย่างเงี้ยเป็นอะไรที่ไปอาฆาตกันทำไม คุณเล่นพอคุณมีคุณไม่ได้คุณหมดตัว การพนันมีความเสี่ยงนะครับคุณภูมิใจ
เพราะฉะนั้นเราไม่ควรเล่นพนันนะครับ หรือเราไม่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
สรุปนะครับผู้ชมครับ เราไม่ควรเล่นการพนันนะครับ ซึ่งมันไปขัดกับขะทางขับวิมุตติ
ครับ
ซึ่ง
เป็นการที่จริง ๆ ก็ไม่ได้เกี่ยวกับการพนันสักทีเดียวนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับผมการที่เราอาฆาตแค้นไม่ว่าจะเป็นการลงพนันไปแล้วเสีย หรือว่าการที่คุณไปฆ่าพ่อฆ่าแม่ใครแล้วคุณจะฆ่าคืนเนี่ย มันก็ถือว่าเป็นการอาฆาตเหมือนกันนะครับผม ก็คือตะทังคะวิมุตตินะครับผมไปกันต่อครับ
อาโตเมื่อไหร่เรื่องจะคึงตังก็สองพังท่องสองดังเชา
สองพังทุ่งเหรอ
สองพันท่วงของอ้วอยู่ไหน
ผมไม่มีอ่ะพี่ เอายาวดิ
การเลิกกันบอกว่าอ้วก็ให้เลิกกินตลอดอ่ะทำไงอย่างเงี้ยว่าขอว่าขอเลยสองสามรอบแล้วเอ้ยไม่ไม่เอาน้องกดว่าเลย
ไม่มีอะไรเลยเหรอ
เลยอย่ามาอ้วกอย่างงี้นะ
ขยับปากบ้างดิตอนพูดอะเออเดี๋ยวผมหามาให้ให้เวลาผมสัปดาห์เดียว
สองสามรอบแล้วไม่ได้ต้องครึ่งวันนี้
เดี๋ยวผมคืนภายในเย็นนี้เลย ได้ไหม
โอเค
น่ารักจัง เลขออก
เลข ที่ออก
หนึ่งสองสามสี่อุ้ย ถูกหวย ถูกหมดเลย โอ้ ได้ตังค์ถูกหวย ถูกรางวัล ถูกหมดเลยอ้วมาแล้ว
อ่านี่นี่นี่ว่าโอ้เรื่องนี้เป็นคนขยันขันแข็งจริงๆอ่ะ
รู้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ยอ่ะทรงหมักหน่อยเขาเราภาษาของจริงอ่ะ
โอเค ตรงหน้ามึงก่อนดิจัด
จากเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นเหตุการณ์ของสมุจเฉทวิมุตติครับ การทำลายกิเลสที่ผูกรัดไว้ครับ ได้แก่วิมุตติในความหมายที่เป็นมรรคครับ
ในคลิปนะครับเมื่อกี้ก็คือการหลุดพ้นจากการเป็นหนี้นะครับผมเป็นกิเลสที่ผูกมัดเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องดับกิเลสด้วยกิเลสนะครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
เฮ้ย ไอ้ดำไอ้น้องเป็นตุ๊ดสมหน้าไอ้เหี้ย
นายทำอย่างเงี้ยเพื่อนทำไมอ่ะ
จะยุ่งอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยอย่าพูดดิไอ้แว่น ไอ้ตุ๊ด ไอ้มีน้องเป็นตุ๊ด ไอ้เหี้ยแม่คลอดออกมา ให้มีน้องชายสองคนหญิงสองคนเสือกออกมาหญิงสามคนไอ้โง่มึงทำยังไงให้น้องเป็นตุ๊ดฮะมึงกลับไปปรับทัศนคติน้องมึงด้วยนะ
ไม่โกรธเลย ใจเย็นๆ ไม่โกรธเลย สงบ
เพราะอะไรอะคุณภูมิใจ
เพราะว่าโอ้ยึดหลักการ ปฏิสัตปฏิปัสสัทธิวิมุตติ นั่นคือการหลุดพ้นจากกิเลสด้วยความสงบ เราไม่โกรธเลยแม้แต่นิดเดียว แม้เพื่อนจะมาด่าเราจนน้ำลายกระเด็นใส่หน้า ถึงมันจะปากเหม็น เราไม่โกรธเลย
นิสรณวิมุตติ ความหลุดพ้นที่เป็นภาวะหลุดรอดปลอดโปร่ง ได้แก่ วิมุตติในความหมายที่เป็นนิพพาน
ผมนายภาวินตานันท์เลขที่แปดหนึ่งหกหนึ่ง
ผมนายภูริศพงษ์สุวรรณเลขที่สามสิบสามห้องหนึ่งหกหนึ่ง
อิลิ
ผมนายวชิรวิทย์โชคชัยนรากรหนึ่งหกหนึ่ง
หนูเด็กหญิงสุภาพิศรายศเลขที่ 34
เลขที่ห้าครับ กลุ่มเรา
เสร็จแล้ว
ปลอดโปร่งเสร็จแล้วปลอดภัย
ปลอดภัย วิมุตห้าวิมุตห้าวิมุตห้าวิมุต